ผ่านความเจริญรุ่งเรืองนับแต่ครั้งอดีตกาล ในฐานะเมืองหลวงของลังกาสุกะ อาณาจักรริมฝั่งทะเลตะวันออกของภาคใต้ ติดทะเลจีนใต้หรืออ่าวไทย กระทั่งปัตตานีมีความเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย แต่ยังคงกลิ่นอายมนต์เสน่ห์แห่งดินแดนที่ยิ่งใหญ่ ประกอบด้วยแม่น้ำสำคัญ ที่บรรณาการความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พื้นแผ่นดิน คือแม่น้ำปัตตานี และแม่น้ำสายบุรี และเป็นพื้นที่ที่ถูกเรียกขานชื่อต่างยุคต่างกาลสมัยมาเนิ่นนาน ตราบปัจจุบัน ปัตตานีมีพื้นที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นสามร้อยห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การเพาะปลูก แบ่งการปกครองเป็น สิบสอง อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองปัตตานี ยะรัง หนองจิก โคกโพ ยะริง ปะนาเระ มายอ สายบุรี กะพ้อ ไม้แก่น ทุ่งยางแดง และแม่ลาน เป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพียบพร้อมด้วยแหล่งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และพื้นที่ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ทั้งผืนป่า สายน้ำ และท้องทะเล เป็นอีกจังหวัดที่งดงาม ด้วยวิถีชีวิตผู้คนและสภาพภูมิประเทศ สมความยิ่งใหญ่ในฐานะเมืองหลวงอาณาจักรลังกาสุกะ อดีตอาณาจักรเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียอาคเนย์ กระทั่งทุกวันนี้มีแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญสะท้อนความสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ดำรงอยู่ในทุกพื้นที่ ก่อนจะปรากฏอยู่ในแผนที่ประเทศไทย ฐานะหนึ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานีถูกกล่าวขานว่าเป็นดินแดนแห่งราชอาณาจักรฮินดูพุทธ หรือฮินดูชวา มีประวัติศาสตร์แห่งความหลากหลาย เป็นภูมิประวัติทางประวัติศาสตร์สำคัญ นับจากราชอาณาจักรลังกาสุกะ ซึ่งแบ่งอารยธรรมเป็นสองยุคสมัย ยุคแรก ปาตานีสมัยวัฒนธรรมฮินดูพุทธ และยุคสอง นับตั้งแต่กษัตริย์ปาตานีเริ่มนับถือศาสนาอิสลาม หรือสมัยวัฒนธรรมอิสลามจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่ปัตตานีเป็นดินแดนส่วนแยกย่อยจากอดีตนครรัฐมลายูอิสลาม ที่มีชื่อว่านครรัฐปาตานี จึงปรากฏร่องรอยทางประวัติศาสตร์มากมาย สะท้อนอารยธรรมอิสลามอย่างหลากหลายและมากล้นด้วยคุณค่า ประวัติศาสตร์ปัตตานียังเกี่ยวพันและมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับชนชาติต่างๆ ที่หลั่งไหลเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในดินแดนแถบนี้ กระทั่งแปรเป็นความผูกพันผ่านวิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี ศรัทธาความเชื่อ นับแต่อดีตกาลได้รับอิทธิพลจากฮินดูพราหมณ์ ก่อนจะหันมานับถือพุทธศาสนา และในที่สุดผู้คนส่วนใหญ่กลายเป็นมาลายูมุสลิมเช่นทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่จะนับถือศาสนาอิสลาม แต่พื้นที่จังหวัดปัตตานีก็มีผู้นับถือศาสนาพุทธและจีนผสมผสานอยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืน มีศูนย์รวมศรัทธากระจายไปตลอดพื้นที่ จนเป็นหมุดหมายสำคัญของผู้คนที่ต่างเดินทางมาสักการะและเยี่ยมชม แนวทางสนับสนุนการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืน เป็นเรื่องจำเป็นที่ชุมชนต้องมีส่วนร่วมบริหารจัดการในแทบทุกมิติ สามารถใช้กลไกเครือข่ายการมีส่วนร่วม เพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ด้านหนึ่ง เป็นการธำรงไว้ซึ่งรากเหง้าที่โดดเด่น อีกมิติหนึ่ง เป็นการดำรงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละชุมชน จังหวัดปัตตานีมีชุมชนรวมตัวเพื่อผลักดันวัฒนธรรมการท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ รวม สิบ ชุมชน ประกอบด้วย ชุมชนท่องเที่ยวทรายขาว ชุมชนท่องเที่ยวจะบังติกอ ชุมชนท่องเที่ยวตันหยงลุโละ ชุมชนท่องเที่ยวน้ำบ่อ ชุมชนท่องเที่ยวบางปู ชุมชนท่องเที่ยวยะหริ่ง ชุมชนท่องเที่ยวแหลมโพ ชุมชนท่องเที่ยวยะรัง ชุมชนท่องเที่ยวบาระโหม และชุมชนท่องเที่ยวตุยง ซึ่งแต่ละชุมชนมีจุดเด่นจุดขายแตกต่างกันไปตามปัจจัยแวดล้อม ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ และวิถีชีวิตผู้คน ถึงวันนี้ ปัตตานีพร้อมแล้วที่จะต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี กับเส้นทางคมนาคมที่แสนสะดวกสบาย ทั้งทางรถยนต์ รถโดยสารประจำทาง รถไฟ และเครื่องบิน ขอเชิญร่วมสัมผัสดินแดนแห่งดอกชบางาม และต้นตะเคียนทอง ภายใต้บรรยากาศหลากหลายทางวัฒนธรรม สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และท่องเที่ยวทั้งป่าไม้ แม่น้ำ ภูเขา ซึ่งได้สร้างรอยจำให้ผู้คนมาแล้วมากมาย ผ่านการสัมผัสเรื่องราวมากมายที่ผ่านผ่านมาในรอยทาง และนำไปสู่การสรรสร้างความทรงจำในรอยภาพ หวังว่าเมื่อได้สัมผัสปัตตานีแล้ว ท่านจะได้รับแรงบันดาลใจที่สร้างรอยจำ จนกระทั่งแปลเป็นความทรงจำแสนงดงาม จารึกอยู่ในใจตราบนานเท่านาน